สวัสดีครับ ผม นายวัทน์สิริ สุขหวานนะครับ ที ซี ที สามสิบสาม ครับผม วันนี้ผมจะมานะครับ รีวิว บทเรียนเกี่ยวกับการออกแบบและผลิตสื่อวิดีทัศน์นะครับผม หรือ Video Production and Design ของเว็บ ThaiMOOC นะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ วิชานี้นะครับได้เปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ หรือปีก่อนนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง ตัว องค์ประกอบของบทเรียนนะครับว่า สื่อประเภทนี้นะครับ เป็นบทเรียนชนิดไหนนะครับ ในเว็บไซต์ก็จะระบุนะครับว่า เรียนอะไรบ้างครับ ก็จะมีหลักการและเบื้องต้นนะครับ เราไม่เรียนถึงเรื่องระดับ advance ความสำคัญประโยชน์ของการผลิตสื่อวิดีทัศน์ การวางแผนแล้วก็ การผลิต สื่อวิดีทัศน์โดยอุปกรณ์ต่างๆ โดยโปรแกรมประยุกต์ โปรแกรมประยุกต์นะครับ จะเป็นโปรแกรมจากพวก Sony Vegas หรืออาจจะเป็นโปรแกรม Premiere Pro นะครับ แล้วก็การศึกษารายวิชานี้นะครับ จะเป็นการเรียนรู้ ด้วยตัวเองตามอัธยาศัยนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือความหลากหลายในด้านเนื้อหาครับ ไทยมุกเนี่ยมีหลายคอร์สที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบและผลิตสื่อวิดีทัศน์ เช่น อาจจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ การสร้างและนำเสนอภาพยนตร์ แล้วก็การออกแบบกราฟิก แล้วก็อีกมากมายนะครับ แล้วก็ผู้เรียนเนี่ยอย่างเรานะครับเราเข้าไปเรียนเนี่ยมันสามารถมีหลายรายวิชาที่ สนใจหรือความต้องการของผู้เรียนได้มากมายเลยครับ คุณภาพการสอนนะครับ บางคอร์สเนี่ยอาจจะมีผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ที่สอดคล้องกับ ในการที่เป็นประโยชน์ต่อเรานะครับผมและจากประสบการณ์จริงนะครับ ความสะดวกสบายใช่ครับ ต้องมีความสะดวกสบายในการเปิดกว้างการเรียนรู้ เพราะเนื่องจากเป็นการเรียนออนไลน์ผู้สาผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ครับ ทุกเวลาเช่นที่บ้านที่ทำงานหรือไปนาเราก็ยังสามารถเรียนรู้ได้ครับ อ่าหลังจากที่มีข้อดีแล้วนะครับ ข้อเสียของเราก็คือคุณภาพของบางคอร์สเนี่ยอาจจะไม่คงที่ไม่ใช่ทุกคอร์สหรอกที่มีคุณภาพการสอนที่เหมาะสมและมีมาตรฐานสูงนะครับ เนื่องจากนะครับผมก็จะบอกว่ามันเป็นการเรียนรู้ออนไลน์ที่มันผลิตเนื้อหาที่มันรวดเร็ว ครับในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอ บางคอร์สที่ไม่ได้รับการอัปเดตใช่ไหมครับ ก็ปรับปรุงทันทีหลังจากการเปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆก็คือ เราอัปโหลดคอร์สแล้วสมมติความเราอัปโหลดคอร์สแล้วนะครับ ถ้ามีส่วนไหนผิดพลาดเนี่ยเขาต้อง ยื่นคำร้องอาจจะเป็นคำร้องที่แก้ไขให้ในตัวหลักสูตรนะครับ ข้อจำกัดด้วยนะครับ ข้อจำกัดเนี่ย การซ้อมปฏิบัติการเรียนรู้แบบออนไลน์อาจจะไม่มีโอกาสที่จะซ้อม หรือปฏิบัติจริงในสถานการณ์อย่างแท้จริงนะครับ นอกจากที่จะแบบว่าเราไปศึกษาสถาบันที่มีห้องเรียนและสถานฝึกฝนได้นะครับ ครับผมก็ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ ผมก็หลังจากข้อดีเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะเว็บไซต์นี้นะครับ มีเกียรติบัตรให้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราเรียนนะครับคอร์สนะครับจะเป็นคอร์สที่ผมเรียนนะครับ เป็น สี่ ชั่วโมงนะครับ เรามาที่ความคืบหน้าครับ นี่ครับ แล้วก็มี มันจะระบุเลยครับว่าเป็นข้อมูลของเราก็คือเป็น Data ก็คือแบบทดสอบการเรียนที่เขาประเมินผมก็จะได้ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ขออภัยครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีแต่ละบทแต่ละบทไป เป็นการประเมิน แล้วก็มีแบบสำรวจให้เราทำด้วยนะครับ แล้วก็ Final Exam ก็คือเป็นสอบวัดผลของเรานะครับ เขาก็จะระบุให้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ มีใบรับรองมาด้วยนะครับ เป็นระบุชื่อของเรา ขออภัยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมพูดผิด ตอนนี้เป็น หก ชั่วโมงนะครับผม ก็สำหรับผมWATSIRI SUKWHANก็ต้องขอจบการรีวิวบทเรียนไปเพียงเท่านี้นะครับผม หากมีสิ่งใดบกพร่องก็สามารถแนะนำแล้วก็ให้แนะแนวได้ครับผม ขอบคุณมากครับ